สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าลาว วี ไอ พี นะครับอ่าเขามาช่วยนำเสนอทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็หลุดทุกวันด้วยนะหลุดทุกวันนำไปเป็นเลขดับดีกว่ามั้งอืม นำไปใช้เป็นเลขดับดีกว่าเอาไปตัดดับเลขเด่นคนอื่นเลยนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้จะลงให้อีกวันหนึ่งนะครับถ้าไม่มาวันนี้จะขอพักดูคนเดียวก่อนนะอ่าแล้วค่อยจะมาลงให้ว่ามันเดินยังไงไงเมื่อไหร่นะครับวันนี้จะเป็นวันลงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะดูนะถ้าเกิดมันเดินค่อยจะมาลงให้อีกถ้ามันไม่เดินก็เดี๋ยวจะหยุดพักก่อนไปไปหาวิธีอื่นก่อนนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเข้าใจตรงกันนะครับตามนี้นะครับวันนี้จะมีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับอ่าครับอ่าเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรนะครับอ่าวันนี้สามกับสี่นะครับสามกับสี่ คู่กับหกกับเจ็ดนะความจริงมันสามสี่ห้าแหละสามสี่ห้านะแถมห้าให้อีกเอ้ามันจะมาไหมสามสี่ห้าเนี่ยถ้าไม่มาแล้วก็หยุดเลยวันต่อไปจะไม่ถามหานะ จะพักก่อนนะครับจะหาวิธีใหม่ก่อนนะครับเอามาจับคู่กันสามหก สี่หก สามเจ็ดสี่เจ็ด สามแปดสี่แปดสามเก้าสี่เก้านะครับสามนี้นะครับ เน้นที่หกกับเจ็ดก็อยู่ข้างบนนี้นะครับหกกับเจ็ดนะ อ่าหกกับเจ็ดอยู่ข้างบนนี้นะครับ เราเน้นที่สามนะคะนี่นะอืม สาม สามอยู่ฝั่งนี้นะครับสามอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนหกกับเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับเลือกเอานะครับหกกับเจ็ดนะตามนี้นะครับชุดวินก็อยู่ตรงนี้นะครับรูดวิ่งเราเน้นที่สามเราก็รูดที่สามนะครับอืมครับ อ่าพิจารณาดูนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าวันนี้ ดูว่าถ้าไม่มาจะไม่มาลงอีกนะครับถ้ามาแล้วค่อยจะมาลงให้อีกนะครับอืมสามสี่ห้านะครับประมาณนี้นะครับมันชอบหลบชอบอะไรดีนักเดี๋ยวจะไปหาวิธีอื่นนะครับประมาณนี้นะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้ ผิดหวังตลอดสิบรอบสิบงวดประมาณนี้นะครับครับอ่ะจดเอาเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสามสี่ห้านะเน้นที่สามนะครับสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าไปกลับด้วยนะครับส่วนสี่หกสี่เจ็ดก็เป็นตัวรองนะครับสี่แปดสี่เก้าเป็นตัวรองนะตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเข้าใจตรงกันนะครับ พรุ่งนี้อาจจะหายนะถ้าเกิดมันไม่มานะครับครับไปหาวิธีอื่นก่อนนะครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ